ปีอยู่ที่การใช้งานด้วยเนาะ ช่องนี้มีแต่รถสภาพดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถซีดานนะครับ รถไซส์มินิคาร์รถหรู รถ วี ไอ พี รถตู้ หรือแม้แต่มอเตอร์ไซค์หายากซุปเปอร์คาร์ อื้อหือคันนี้นี่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย กับช่วงเวลาดีๆนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหารถยนต์สภาพที่ดีนะครับ อยากจะเปลี่ยนหารถยนต์ใช้อีกสักคันหนึ่งก็ คันนี้ก็อาจจะเป็นคันที่ตอบโจทย์ความต้องการของท่านได้อีกคันหนึ่งเลยนะ รถบ้านสภาพงามๆแต่งหล่อเฟี้ยวฟ้าวเร้าใจสะอาดจริงๆเลยครับวันนี้ สภาพสีก็ยังดูดีมากๆเลยนะ แล้วก็สภาพแวดล้อมของรถก็ถือว่า น่าสนใจมากๆ เรียกว่าเห็นปุ๊บก็เข้าขั้นสะดุดตาเลยทีเดียวเชียว เจ้ารถคันนี้นี่ถือได้ว่าเป็นรถที่สภาพงามน่าสนใจมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะภายนอกภายในมันดู เรียบร้อยอ่ะ มันดู มันดูน่าไว้ใจได้นะฮะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วยเลยนะครับ รถดีๆมีมาเป็นประจำแน่นอนครับ ถ้าได้รถมาแล้วมันเป็นรถสภาพเดิมเครื่องเดิมเราก็ดูแลบำรุงรักษากันไปตามมาตรฐานมันนะครับ แต่ถ้าเกิดไปได้รถที่เปลี่ยนเครื่องยนต์มานะครับ ในเมืองไทยก็นิยมใช้กันอยู่ สามสี่ บล็อกนะ หนึ่ง เจ สอง เจ อาร์ บี เจ็ด นะครับ หนึ่ง ยู แซด นะ หกร้อยหกสิบ เทอร์โบ เนี่ยก็มีอยู่ประมาณ สี่ บล็อกประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ขนาดของรถนะ ถ้าไซส์ซีดานมาตรฐานทั่วไปก็ หนึ่ง เจ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะสำหรับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะ ก็ซีดานรุ่นใหญ่หน่อยนะ ถ้าเป็น อาร์ บี เด ก็จะเป็นเครื่อง สองพัน ซีซี นะครับ ก็ไซส์มาตรฐานทั่วไปที่เขา นิยมใช้กันนะ แหม